วิธีทำสเปรย์กำจัดไรฝุ่นใช้เองแบบง่ายๆ มีส่วนผสมดังนี้ครับ 1. เดฟแอลกอฮอล์สำหรับน้ำหอม 2. สารฆ่าเชื้อซานิซอล RC และ 3. Essential Oil หรือก็คือน้ำมันหอมระเหยที่ได้จากการสกัดจากธรรมชาติ 100% นั่นเองครับ ขั้นตอนในการทำก็ง่ายมากครับ อันดับแรกคือเตรียมเดฟหรือแอลกอฮอล์สำหรับน้ำหอมมา 200 มิลลิลิตร 2. เลือกน้ำหอมระเหยที่คุณชอบ ใส่ลงไปตามชอบ แล้วคนให้เข้ากันได้เลยครับ 3. นำซานิซอล RC 2 มิลลิลิตรเติมลงไป แล้วคนให้เข้ากันอีกรอบ เทใส่ขวดสเปรย์ เท่านี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วครับ ส่วนวิธีใช้ สามารถใช้พ่นบนพรม ผลิตภัณฑ์เครื่องนอนต่างๆ ทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลได้ที่ Worldchemical Far East ครับผม